วันนี้จะมารีวิวการติดตั้ง Nitro OBD ทู กับรถ Camry กันนะครับ กล่องสีเหลือง ในซองนะครับจะมี Nitro OBD ทู นะครับ แล้วก็คู่มือการติดตั้งของทางร้าน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ แกะ โอ บี ดี ทู ขึ้นมา ชักกุญแจออกก่อนนะครับ วางไว้ ใส่ โอ บี ดี ทู เข้าไปนะครับ ที่ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ เสียบกุญแจเข้าไป บิดไปที่ on นะครับ ให้หน้าปัดขึ้นไฟนะครับ แล้วกด reset ครับ หาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้กิฟต์เหน็บกระดาษนะครับ กดเข้าไป ห้า วิครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยครับ แล้วรอไฟกระพริบนะครับ อ่า ไฟกระพริบเป็นสีนี้แล้วนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ สตาร์ทเครื่องเลย โอเค เสร็จสิ้นครับ